ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ เด เค อาร์ ทำความผิดพลาดเยอะ เหมือนกัน แต่ก็เซฟเยอะเหมือนกัน เออเพราะนั้นก็อย่างที่บอกไปมันก็ถัวๆกันไปแล้วก็ทำให้เขาได้รางวัล คลีนชีทเยอะที่สุดถุงมือทองคำไปเนาะแต่คนที่ถามมาหลายคนคอมเมนต์มาเนาะเรื่องของ อนาคตของ เด เค อาร์ ว่าจะเอายังไงกันต่อไป เด เค อาร์ เนี่ยตอนนี้ลุ้นแค่ว่าจะ ต่อสัญญาหรือเปล่า เพราะมันกำลังจะหมดนะสัญญาของ เด เค อาร์ แล้วก็เท่าที่ดูถ้าให้ดูแล้วเนี่ย เจ๊ว่าโอกาสต่อมีสูงเพียงแต่ว่าก็ต้องลดค่าเหนื่อยตามที่สื่อเขาบอกเนาะแล้ว เด เค อาร์ เองก็ยอมรับว่าเขาพร้อมจะลดค่าเหนื่อยเพราะว่าเขาอยากอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็อยู่ที่นี่มานานแล้วด้วย อยู่มาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง อ่ะย้ายเข้ามาในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของป๋าถ้าไม่นับฟิลโจนที่ก็หมดสัญญากับยูไนเต็ดแล้วก็พร้อมย้ายออกไปเป็นที่เรียบร้อย คือ เด เค อาร์ เนี่ยสัญญาจะหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้โดย มีออปชั่นต่อ automatic อีกหนึ่งฤดูกาลนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าต่อให้จบฤดูกาลนี้เนี่ย ก็ยังอยู่กับยูไนเต็ดอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นอย่างน้อยเพราะไอ้ contract extension หรือว่าการต่อสัญญาอัตโนมัติเนี่ยมันจะถูกใช้ เมื่อการยินยอมทั้งสองฝ่ายซึ่งยูไนเต็ดเคยใช้แบบนี้มาแล้วสมัยตอนป็อกบาจำได้ไหมสมัยตอนลินการ์ดก็ใช้เห็นไหมแต่สุดท้ายกล่อมกันในปีสุดท้ายไม่สำเร็จก็ไม่ได้ต่อก็ปล่อยกันฟรีออกไปส่วนตัวเจ๊ยังยืนยันว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีแล้วก็เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับแท็กติกของเอริกเทนฮากหรือแท็กติกของฟุตบอลสมัยใหม่ที่มันจะต้องบิวอัพเกม เปิดบอลจากแนวลึกขึ้นมาผู้รักษาประตูใช้เท้าดีๆขึ้นบอลมาให้ได้จ่ายบอลให้ได้ช็อตแก้ไขต้องเตะให้แม่นต้องอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นรายละเอียด detail ซึ่งเราก็รู้กันเนาะอ่าผู้เล่นในต่างผู้รักษาประตูอย่างอารอนแรมสเดลอย่างอลิซงเบเกอร์อย่างเอเดอร์สันถูกพูดถึงในฟุตบอลสไตล์ยุคปัจจุบันเยอะ ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่กลับกันในมุมเจ๊ดำนะอันนี้ส่วนตัวนะ เด เค อาร์ ก็ยังดีกว่าในเรื่องการเซฟประตูอะในมุมเจ๊นะเจ๊อาจจะหน้ามืดตามัวรัก เด เค อาร์ มากไปนะแต่ว่า ก็ตามนั้นแหละก็ก็ ก็ก็ต้องก็ต้องพูดแบบนั้นนะเพราะเราเราเราชอบเขาอะเนาะ สุดท้าย ถ้าส่วนตัวเจ๊เจ๊ว่าฤดูกาลหน้า เด เค อาร์ ยังคงสมควรเป็นมือหนึ่งกับแมนยูไนเต็ดแต่ ยูไนเต็ดก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ โอเคล่ะหลายคนบอกเจ๊ดีนเฮนเดอร์สันไหมล่ะก็ดึงกลับมาแต่ถ้าจำมันได้ตอนที่ดีนเฮนเดอร์สันย้ายออกไปฟอเรสต์เขาพูดให้สัมภาษณ์ด่าแมนยูไนเต็ดด่าผู้บริหารแมนยูไนเต็ด ไม่มีชิ้นดีเลยนะ เพราะนั้นโอกาสที่ เอ่อ ใช่เลยโอกาสที่จะ กลับมาสู่แมนยูไนเต็ดแล้วจะได้เป็นมือหนึ่งใช่ว่ามันก็แอบยากนะเพียงว่าคงคงกลับมาแหละเพราะสัญญามันยังเหลือเนาะแล้วเพิ่งต่อสัญญากันออกไปด้วยแต่ว่า ถ้าถามเจ๊เจ๊ว่า อยากให้หาประตูคนใหม่เลยอะเพราะดีนเฮนเดอร์สันเองก็ไม่ได้ใช้เท้าดี ก็ไม่ได้ใช้เท้าดี เออ ก็ไม่ได้ใช้เท้าดี เพราะนั้นต้องหาประตูคนใหม่เนาะในมุมเจนะ ในมุมเจนะ ก็อยู่ในขั้นตอนการค้นหากันแล้วกัน ส่วนใครที่มองว่าเอาเป็นดาบิดรายาไหมเอาเป็นโรเบิร์ตซานเชสไหมอะไรแบบนี้ที่ที่เป็นข่าวอยู่ก่อนหน้านี้นะ ก็ ล่าสุดโรเบิร์ตซานเชสมีปัญหาเรื่องอีโก้กับไบรตันนะ ถ้าใครติดตามข่าวนะ เพราะหลังๆเนี่ยโรเบโตเดแชบี้เขาใช้ เจสันสตีล แล้วไอ้โรเบิร์ตซานเชสแม่งบอกว่าขออยู่บ้านไม่เดินทางไปด้วยเกมทีมเยือน เพราะถ้าไปจะกลายเป็นตัวสำรอง ต้องไปนั่งอยู่ม้านั่งสำรองไม่ไป เฮ้ย บ้า มึงมีสัญญากับทีม แล้วมึงตกเป็นตัวสำรอง มึงบอกโค้ชบอกกูไม่ไป กูไม่เดินทางไปด้วย อย่างนี้หรอ ไปอีโก้แล้วไง ส่วนดาบิดรายา อยู่กับ เบรนท์ฟอร์ดก็โอเคละเป็นทีมเล็กเป็นทีมอะไรก็ว่าไปนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าว่าจะยังไง แต่ส่วนตัวเจ๊ดำก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเหนียวอะไรอ่ะเอามันก็โอเค เป็นผู้รักษาประตูที่ดีใช้คำนี้เดี๋ยวจะหาว่าไปไปดูหมิ่นดูแคลนเขา เพียงแต่ว่า ถ้าแมนยูไนเต็ดต้องการ จะไปเทียบระดับกับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลหรือแม้แต่กับเชลซีในฤดูกาลหน้า หรือกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผู้รักษาประตูระดับดาบิดรายาระดับโรเบิร์ตซานเชส อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ แต่หลายคนที่พิมพ์มาเนี่ยเห็นอยู่ว่าเอาเป็นเอมิมาร์ติเนสไหม ส่วนตัวเจ๊ว่าเอมิมาร์ติเนสก็ก็อยู่ในทิศทางที่ที่เหนียวอยู่นะ เพียงแต่ว่าโดยบุคลิกโดย โดยท่าทางโดยอะไรอะ เจ๊ว่าแม่งไม่แม่งจะกลายเป็นสายล่อฟ้าสินึกออกไหม จะกลายเป็นสายล่อฟ้าเวลามึงย้ายไปอยู่แมนยูไนเต็ดเพราะอะไร เพราะถ้ามึงพลาดขึ้นมาเนี่ย คนมันรอซ้ำไม่เหมือนตอนมึงอยู่วิลล่านะเว้ย เด เค อาร์ เนี่ยถ้าไปอยู่ทีมอื่นเนี่ย เขาเทิดทูนกันแล้ว เทิดทูนยกย่องกันแบบสุดลิ่มทิ่มถูรูแล้ว แต่พออยู่แมนยูไนเต็ดปั๊บด้วยการเหนียวมึงก็ต้องเหนียวสิเพราะมึงเป็นประตูทีมกู แต่พอพลาดปั๊บโอ้โหคนแม่งด่าแบบ ด่าแบบลืมไปเลยว่า เด เค อาร์ เคยทำอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ย เจ๊ว่า เด เค อาร์ ยังเป็นมือหนึ่งต่อไปแต่ว่าต้องหาประตูคนใหม่